สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณปีใหม่ เกิดทองมี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักและทำการทดลองเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายค่ะ ไปดูกันเลย
การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย เป็นการสั่นหรือการแกว่งกลับไปกลับมาซ้ำทางเดิม ผ่านตำแหน่งสมดุล ตำแหน่งสมดุล คือตำแหน่งที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์ โดยมีเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เรียกว่าคาบ คาบของการแกว่ง ขึ้นอยู่กับความยาวเชือก และมีการกระจัดสูงสุด เรียกว่าแอมพลิจูด และมีจำนวนรอบที่เคลื่อนที่ได้หนึ่งหน่วยเวลา เรียกว่าความถี่
อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กรรไกร สอง ด้าย สาม เทป นำเชือกมาผูกกับเทปตามรูป
เราจะปล่อยเทปให้แกว่งไปตามธรรมชาติ โดยตำแหน่งที่หยุดจะเรียกว่าตำแหน่งปลาย ตำแหน่งนี้จะเรียกว่าตำแหน่งสมดุล และตำแหน่งนี้ก็เรียกว่าตำแหน่งปลายเช่นกัน ที่ตำแหน่ง A V เท่ากับศูนย์ ที่ตำแหน่ง B V เท่ากับ V max ที่ตำแหน่ง C V เท่ากับศูนย์
ค่ะ ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ